เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Sudden Strike สี่ นะครับ ใน ดี แอล ซี ของ Finland Winter Storm นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันครับสำหรับ Soviet Campaign ฮะ สมรภูมิแห่งซาล่าในด่านสองนะครับผม โอเค ก็ก่อนจะไปเริ่มกันครับ เดี๋ยวขออ่านข้อมูลคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเขาได้เกริ่นไว้ว่าอะไรบ้างนะครับ ในนี้เขาได้เกริ่นเอาไว้ว่าเมื่อเยอรมันบุกโซเวียตในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทางกองทัพฟินแลนด์เนี่ยก็ได้รับมอบหมายภารกิจให้ช่วยกองทัพเยอรมันบุกโจมตีจากทางเหนือ โดยการไปเข้าโจมตีเมืองเมอร์มันส์ เพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันคือท่าเรือหลักทางภาคเหนือของโซเวียตเขา และทัพฟินแลนด์เนี่ยเริ่มด้วยการเข้ายึดเมืองซาร่าและบุกต่อไปยังคาเนลักชาในทางใต้ แผนการของฟินแลนด์คือการพยายามจะตัดขาดหรือว่าสกัดเส้นทางรถไฟที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเมอร์มัง เพื่อการทัพเสริมโซเวียตเนี่ยจะมาเสริมกำลังที่เมืองเมอร์มังนั่นเอง แล้วก็ปฏิบัติการนี้จึงมีชื่อเรียกกันว่า Arctic Fox ในตอนแรกมันประสบความสำเร็จเอามากๆ แต่สุดท้ายโซเวียตก็สามารถจัดการและป้องกันเอาไว้ได้ในภายหลัง ทำให้ข้าศึกเนี่ยต้องหยุดชะงักไปหลายเดือนเลย แล้วทีนี้เยอรมันและฟินแลนด์เนี่ยก็ได้ฟิวชั่นกันหรือว่ารวมทัพนะครับ จัดทัพห่างออกไป สามสิบ กิโลเมตรจากทางรถไฟ เพื่อหวังจะโจมตีใหม่อีกหนึ่งรอบ แต่ทว่าการโจมตีเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าทัพแดงเนี่ยก็ยังสามารถป้องกันเมืองมังไว้ได้อยู่ดีนะครับ โอ้จะแข็งไปไหนวะเนี่ย เหมือนเลนินกราดเลยวะเออและนี่เลยครับก็คือบันทึกคร่าวๆของสมรภูมิแห่งซาล่านะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเลยดีกว่าสำหรับผู้บัญชาการเนี่ยผมขอเป็นสาย support แล้วกันนะครับ ก็คือวาซิลี อิวานโนวิก ชุยคอฟนะครับไป let's go
Reclaim vehicles stuck in the mud.
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้ เราจะต้องไปกู้พาหนะ
We are going to need everything to repel the enemy.
นะครับที่ติดโคลน อยู่
Defend the railway line.
เราต้องการมาใช้ให้หมดเลย
They mustn't cut our vital supply line.
แล้วก็ ข้าศึกเนี่ยจะทะลวงมาหาเรานะครับ
Launch a counterattack and push the enemy out of the area.
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะ ทำการ counter attack ฝ่ายข้าศึกนะครับ หรือว่าการโจมตีสวนกลับนั่นเองนะครับผมจัดไปครับ โอเค start mission เลย เอาเลยครับสงครามเริ่มต้นขึ้นแล้ว สมรภูมิแห่งซาล่ากรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ สถานีหัวลำโพง นี่มันสงครามฤดูฝนชัดๆเลยเนี่ย
Comrades,
สหาย
the enemy gave up attacking everywhere else
ข้าศึกมันเลิกตีที่ อื่นแล้วหันมาถล่มที่นี่
to transfer forces to this place.
แทน มันคือความพยายามครั้งสุดท้ายของพวกเขา
It is their final attempt to reach the railway,
อย่าให้มันยึดสถานีหัวลำโพงไปได้
our vital supply line.
เส้นทางนี้มันสำคัญมากนะครับ เส้นทาง supply line ฝ่ายเราเพราะว่าเราเนี่ย
Because we were forced to retreat so rapidly,
ต้องล่าถอยแบบ รวดเร็ว
some of our vehicles drove into deep mud and got stuck.
จึง มีรถบาง คันติดโคลน อยู่ ขับไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ
Use the recovery vehicle to free them.
ติดลมเลย เราจำเป็นต้องไป กู้พาหนะขึ้นมาเพราะว่าเราเนี่ยต้องเอา
We are going to need everything if we are to repel the enemy.
ไปใช้ในการบดขยี้ข้าศึก จัดไปครับ ขับไม่ดูตาม้าตาเรือ ติดโคลนซะงั้น <laughs> นี่ครับพลขับนี่ออกมารอแล้วอะออกมารอเลย แล้วก็ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย เค วี ทู เราสามารถใช้ได้เปล่า ใช่ไหมมันได้ไหมเนี่ย อยากใช้ว่ะ มันเหมือนมันต้องเติม supply นะครับ แล้ว supply เรามีป่าวะ supply ไม่มี ผมว่านะ คือว่าเราเนี่ยต้องเอา supply คันนี้นะครับ ไปเติม เค วี หรือเปล่า ถึงจะสามารถใช้ เค วี ได้นะครับ ก็ต้องลองดูก่อน เราสามารถกู้ ที ยี่สิบหก โมเดลปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ได้ครับจัดไป ต่อไปอีกหนึ่งคันรถ supply พลขับประจำที่ประจำตรงแนวรบนี้เอาไว้ทหารเข้าบังเกอร์ เข้าบังเกอร์รอไว้ก่อนครับทุกคน เราอย่าอยู่แหลมข้างหน้าเกินไป มันอันตรายมากนะครับ ที่เหลือ ข้างหลังถอยหลังมาสักนิดนึง แล้วก็ตั้งกระสอบทรายไว้ครับ ถอยหลังออกมา อันนี้ ถึงเป้าหมายเกี่ยวดึงขึ้นมา ไปพลขับไปคุมบังเหียนก่อน คุมบังเหียนเอาไว้ แล้วก็ลากไปนู่นเลย มานี่เลยพี่น้อง เรียบร้อยครับเราสามารถกู้ของหมดแล้วต่อไปเนี่ยต้องเตรียมแผนการรับกันมาของฝ่ายข้าศึกเขา อย่าให้มันเข้าเส้นทางมาได้ เส้นทางหัวลำโพงครับ โอเคแล้วก็มีจุดนี้เปิดมาด้วยนะทางฝั่งนี้วางกระสอบทรายไว้ก่อนดีกว่า ทางนี้กระสุนขาดเหรอเนี่ย กระสุนขาดกระสุนขาดก็ต้องหา supply มาเติมเดี๋ยววะ supply ถ้าได้ผมเห็นเนี่ยเหมือนเรามีแค่คันเดียวอ่ะเฮ้ยตรงจุดนี้ก็มีนี่หว่าเนี่ย เอามาเติมของได้หรือเปล่าเอ่ยไปเช็คดูก่อนสิ ทหารขึ้นแนวหน้ารอไว้ใครที่เต็มก็รอในป่าไปก่อนแล้วกัน จุดนี้โอ้โหผ่านขี้โคลนมามา เฮ้ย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 ปะทะแล้วปะทะแล้ว มันมาแล้วพวก เอารถลากออกก่อน ออกออกวิ่งวิ่งวิ่ง หนีเองเลย โอ้โหมาไวมาก เดี๋ยวขอเอาเควีก่อนแป๊บนึง มันมันจะรีบไปไหนวะเนี่ย โหแล้วมาอย่างเยอะเลยครับพี่แก โดนล่อมานี่หมดอะ พลขับเควีต้องยิงเองหมดเลย <laughs> โอ้โหโหด ตาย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  เราเสียคนหนึ่งคนแน่ๆเลยว่ะแบบนี้เราแก๊งทหารราบ ไปออกไปช่วย เรามาแล้วพี่น้อง แล้วก็เราสามารถใช้เควีได้ครับแน่ไง มาแล้วโซเวียตมาแล้วเว้ย หมอคนเจ็บหนึ่งคนสองคนไปชุบด่วนเลย พาเควีเข้าฐานทัพหลักก่อนแล้วกันครับ หมอไปไหน <laughs> ไอหมอนี่มันยังไงวะเนี่ยฮะ โอเคครับก็ได้ได้นะเราไม่เสียใช่ไหมเนี่ยทันอยู่ปะวะ เฮ้ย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  อีกคนนึงหมอเร็วเร็วเร็วบนบาแล้วหมอ มึงชุบดิหมอ เออวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้โห ต้องยอมทิ้งว่ะ ยอมทิ้งไปก่อนโอ้โห <laughs> หมอมึงช้า โอ้ย ตายหมดเลยนะ ล่วงดิครับอย่างงี้ เอาพวกเราประจำที่ไว้นะ มันจะโผล่มาแล้ว มันจะโผล่มาแล้ว มันออกมาแล้วเอา แหม่ศพก็มีประโยชน์อยู่นะ โอ้มาเยอะว่ะ พวกฟินแลนด์มาครับ ไม่ค่อยชินกับการเจอฟินแลนด์บุกเท่าไหร่นะ ปกติเนี่ยสงครามกองโจร แต่รอบนี้พี่แกมาหาเรา ก็เตรียมตัวตายเลยครับ ตาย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  howitzer artillery ฝ่ายเรานี่มหากาพย์มหากาฬมาก เค วี เค วี นี่มันคือ artillery เคลื่อนที่ ผสม howitzer บวก cannon ครบเครื่องในคันเดียว เรียบร้อยครับเรามีทัพเสริมมา ทัพเสริมฝ่ายเราอยู่นี่นะ มาเป็นทหารราบ โอเค ยังชดเชยได้อยู่นะครับ มอท่าอยู่ยิงก่อนแป๊บหนึ่งนะ แนวนี้ ข้าศึกจะมา จะมาสองจุดเลยเหรอ เออว่ะทหารราบเติมหน่อย จุดนี้จบเลยครับต่อมามาฝั่งนี้ว่ะ ฝั่งนี้นะ ในลือป่า พวกเราไปข้างหน้าประจำที่ อย่างน้อยก็จัดการทหารราบให้ได้ก่อนเว้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วฆ่าทหารราบก่อน โอ้วงแตก <laughs> คือคือพี่แกบินยกหมู่เลยเมื่อกี้นี้บินเข้าป่ามาเลยอะ <laughs> ยังเดือด เฮ้ยเฮ้ยเออนั่นแหละ ยานเกาะโผล่หน้าไหมเห็นหน่อยดิอะไรวะเนี่ยรุ่นนี้ มันยิงแรงจังวะอ๋อ บี ที เจ็ด ครับ อ๋อหนึ่งนายตาย ทัพเสริมเรามาเพิ่มแล้วโอ้เรามาบ่อยมากเลยทัพเสริม แตกกระจายครับแตกกระจาย นี่ทัพเสริมอ้าวรอบนี้มหากาพย์เรามาอย่าอย่าขึ้นหน้าเกินอย่าอย่าอย่าแหลมอย่าแหลม แหลมเดี๋ยวตายหมู่นะ ใจเย็นใจเย็นครับต่อไปข้าศึกจะมาทางนี้ เตรียมตัวจัดกองทัพ เตรียมให้พร้อมอันนี้เราไม่สามารถเติมกระสุนได้นะครับไม่เป็นไร ขึ้นแนวหน้าก็ได้วะเมื่อกี้นี้ปืนใหญ่อันนี้ครับเจ็ดสิบหกมิลของเราเนี่ยขาดกระสุนอยู่ ต้องเอาไปเติม ลากกลับบ้านลากกลับบ้าน ลากกลับบ้านไปเติมที่บ้านครับ ข้าศึกจะมาแล้วนะเนี่ยเราสักครู่ ทางฝั่งนี้พวกเราปลอดภัยดีนะทาง เค วี ครับ เค วี จุดนี้มา สักหนึ่งคันแล้วก็เอาพลขับเนี่ย จากรถขนส่งนะครับ ลง ลงเสร็จปุ๊บเติม เค วี เค วี ขับคนครบจะแรงกว่านะครับแล้วก็ดีด้วยปราดเปรียวเฮ้ยเยอรมันนี่หว่า เคมันมาแล้ว แพนเซอร์ สาม เจ ลุย อยากเจอโซเวียตอูล่าเปล่า สงสัยไม่เคยเจอนะครับก็เลยเข้าหาร แตกแตก เรียบร้อย จบเลย น้ำมันเติมหน่อย เฮ้ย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 พี่แกปล่อย flare เรียก airdrop เหรอ <laughs> มึงใส่เรียก airdrop นะครับโอเค
Распоряжение.
ตัวมาตรงจุดนี้ทหารราบปะประจำที่ไว้ เค วี เติมน้ำมันอยู่นะครับ ปืนใหญ่ เข้าที่ ข้าศึกจะมาในไม่ช้า เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห นี่นี่ มามามาหากาบทีสามสี่ เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรครับขอได้ไหมจอดจอดใช่ปะ อ้าว เขาวิ่งเลยไปอ่ะ นี่ถึงแล้วเพื่อน <laughs> นายจะเลยไปไหน <laughs> ณสถานีหัวลำโพงแห้งเลยผม เขาขับเลยไปว่ะสงสัยไปแนวรบอื่นนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้น แนวรบทางตอนตะวันตกปะวะ แน่ๆเลยเนี่ยเอาไปกันเยอรมนีครับ ตอนเหนือแค่นี้พอแล้วเขาบอกอะไรเยอะแยะล่ะ เอาเอาเอา เราเสีย เอ ที กันไปหนึ่งกระบอกแล้วสหาย
Жду приказов.
หมอหนึ่งนายออกมาก่อนหมอ
Винты у меня готовы.
มันมาแล้วโว้ย
Уже в пути. Уничтожение!
เอาเอาถ้าเรามี ไอ้ ที เอ็ม สี่ แปดสิบห้าสักหนึ่งกระบอกนะหนึ่งคันนะฮะ ไอ้พวกนี้เม็ดเดียวคือจบเลยนะ เออ เค วี <laughs> จะเก่งไปแล้วเนี่ย เค วี สองเนี่ย อ่ะต่อไปครับเราจะไปทำการบทขยี้ข้าศึกกันโดยการ counter attack ครับ สี่จุดนะ สี่จุดเลยนะ เราขอเตรียมกองทัพก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ข้าศึกจะกลายเป็นฝ่ายกันนะครับต่อไปเนี่ยเราเป็นฝ่ายบุกเขาละ ทุกคน ออกมาจาก ที่กำบัง แล้วก็รถลากไปลากเพื่อนมาเติมก่อนนะอันนี้เติมเสร็จแล้วนะครับดีมาก ก็ลากขึ้นแนวหน้าไป รถลากสำคัญมากนะครับ
Пехота здесь.
มันอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทแต่เอาเข้าจริงเนี่ย มันก็ดีมากนะครับเอาไว้ลากเนี่ย ด้วยสภาพเหตุการณ์เป็นแบบนี้ผมว่าเราอาจเจอยานเกาะติดลมอีกหลายคันก็ได้นะครับ ดังนั้นรถลากดีมาก โอเคที่เหลืออันนี้ลากปืนใหญ่ มีรถลากให้ลากอะไรอีกบ้างอะ น่าจะไม่ค่อยมีแล้วมั้งตอนนี้
Пехота готова.
อันนี้ howitzer นะครับ ลากลากหนึ่งคันลากนี่ อันนี้รถซ่อมนะครับขึ้นแนวหน้ารอเอาไว้ไอ้คันนี้เนี่ยกระสุนเติมหมดนะครับเติมได้แค่น้ำมันก็เอาไปขึ้นไว้เพราะว่า เค วี เนี่ยซดน้ำมันมากนะครับ
Готовы служить.
เบนซินโซฮอล
Пехота идет!
เป็นลิตรๆเลย
Пехота здесь.
ไปไปไปขึ้นแนวหน้า กลับมาเติมบ้านก่อนเติมแค่ howitzer อย่างเดียวนะครับ howitzer เจ็ดสิบหกมิลลิเมตรอ่า
Распоряжение?
มันเรียกเป็น howitzer หรือเปล่าวะ
Есть!
เพราะว่ายิงย้อยๆนะฮะ
Техника готова к работе!
ที่เหลือ
Транспорт готов!
ลุยด้านหน้าเจอยานเกาะของข้าศึกนะครับ
Да! Готовы служить!
ผุพังอยู่ผุพัง
Слушаю!
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
Ожидаю приказов!
ไอ้ทางฝั่งซ้ายมือก็สบายเลยครับตอนนี้
Приказы.
<laughs> มีอยู่สองคนเนี่ย
Приказы?
เงียบเหงาเหลือเกิน ปลอดภัยสุดเลย ทางฝั่งนี้ครับ รถลากเรา ขึ้นแนวหน้ารอไว้ พลขับ
Ожидаю приказов.
เอาพลขับสักสองคนมาขับยานเกาะข้าศึกดีกว่าแต่ก่อนขับเราก็ซ่อมรอก่อนครับงานนี้จัดทัพเสร็จเรียบร้อยรอทหารขึ้น ทัพเสริมก็มาแล้วนี่ครับพวกนี้ อ้าว <laughs> คือรถไฟผ่านไปผ่านมาตั้งหลายเที่ยวนะมาให้มาแค่นี้ ที่สามสี่เจ็ดหกนะครับให้แปดห้ามาก็ไม่ได้ โอเค ให้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ แบบพวกเรา ขยับขึ้นแนวหน้า
Жду распоряжений.
ไปพร้อมๆกันนะ พลขับอันนี้สองนาย
Пехота здесь!
สองนายไปขับยานเกาะข้าศึกครับ
Готов выполнять приказ.
ขับของพวกเขา
Пехота.
เดี๋ยวขอรวมกลุ่มเป็นแก๊ง supply ก่อนละกันแก๊ง supply แก๊ง supply เราจะเอาเป็นกองที่แปดแล้วกันนะครับกองแปด supply กองที่แปดนะ แล้วก็ยานเกาะทั้งหมดเนี่ยอันนี้จริงๆต้องแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งอันนี้ แก๊งกลุ่มหนึ่งส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สองแล้วกัน กลุ่มหนึ่งนี่ <laughs> มันจะ full option กว่านะครับกลุ่มสองนี่ทหารราบเยอะกว่า โอเคขึ้นแนวหน้า
Пехота идет!
พวกเรา ขึ้นแนวหน้า
Пехота в пути!
แบ่งของชัดเจนแล้วเว้ยอันนี้หนึ่งคันของเราปะ รวมตัวรวมกลุ่ม ดูซิว่าเราจะเจออะไรบ้าง
Обнаружен противник!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper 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 มันปาระเบิดขวัญ
Пехота готова!
หมอชุบด่วน เจอ sniper ว่ะ scout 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 ฝ่ายเขาครับมาสอดแนมเราแบบนี้ กองหนึ่ง
Ожидаю приказов.
เอาบ้างเอาบ้าง
Пехота идет!
เราเอาบ้างดีกว่า มีการสอดแนมด้วยว่ะ ทางซ้ายมือทางซ้ายมือ ภาษาเยอรมัน ภาษาเยอรมัน
Замечен враг.
มาแล้วขยี้มันเลย ฆ่ามัน หนียังไวเลย เออเป็นเป็นพวกสอดแนมครับ ทางซ้ายและขวาเลยว่าหน่วยสอดแนมครับพี่แก
Пехота идет!
อ่ะพวกเรา เหตุการณ์แบบนี้
Двигаюсь!
เราอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย ต้องอยู่แยกกันเอาไว้นะครับ กองสองฝั่งนี้ กองหนึ่งฝั่งนี้
Да!
ถ้าเราข้ามไปเนี่ยต้องเจอชุดใหญ่แน่ๆเลยว่ะ ผมว่าผมข้องใจว่ะผมขอลองเอา recon มาเปิดก่อนดีกว่า <laughs> ตรงจุดนี้แหละ ไอ้ทางนี้สะพานมันขาดครับเราสามารถเอารถซ่อมเนี่ยมาสร้างสะพานได้ได้ปะวะไม่น่าได้มั้ง เออไม่ได้ครับ เปิดแล้วโอ้ทหารราบเยอะเลยนี่หว่า เราสามารถเอายานเกาะทะลวงได้ครับแบบนี้ยานเกาะชาร์จเลย เอายานเกาะเข้าไปเลย จะติดโคลนปะวะเนี่ย ขี้โคลนติดปะวะ
Приказы? Уже иду!
กองสอง รอเติมรอเติม ติดโคลนหมดแน่ๆเลยวะเนี่ย ถ้าเราเคลื่อนที่ต่อเนื่องน่าจะไม่ติดนะครับ ตาลาบตาม นั่นไงติดลมไปสามคันเลย <laughs> ติดลมสามคันวะ
Готов выполнять приказ. Готовы служить!
ข้าทหารราบก่อนพวกทางขวามือมาแล้ว ทางขวามือทางขวามือ โอ้โหยานเกาะตอบโต้ว่ะบิ๊กคลิกวะเนี่ย นี่มันบิ๊กคลิกนี่ว่ะ อือหือ เยอะจัด
Пехота идет!
เราเห็นแมปอยู่
Пехота в пути!
อัดมันเลย จังหวะไล่เราแล้ว
Будет сделано!
ไม่ทันว่ะครับ
Есть!
โหนี่คือจังหวะไล่เลยนะเนี่ย
Ожидаю распоряжений. Готовы к атаке!
โอเค ก็เราเสียไปแค่หนึ่งคันครับ เสียหนึ่งคัน ทียี่สิบหกโมเดล เราเสียคันนั้นไป
Винты у меня готовы.
ค่าศึกถึงกับช็อกเลย
Поживее!
ก็คงจะต้องมันก็ต้องผ่าน
Артиллерия готова!
แค่ตรงจุดนี้จุดเดียวเลยครับ
Есть!
ทางอื่นไปไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นน้ำลึกหรือเปล่าเนี่ย
Подтверждаю.
ทางขวามือระวังนะเสียงตะโกนมา เอาละเว้ย รถกู้ของเราไป
Приказы?
สะพายมาตรงฝั่งนี้ให้หมดเลย
Поживее!
รถกู้มีรถกู้สองคันครับ กู้หนึ่ง กู้สอง
Грузовик снабжения готов!
ต้องดึงอ่ะ ไงมันทรมานอย่างงี้วะเนี่ย แล้วก็โอ้โห howitzer ร่วงด้วย
Готов выполнять приказ.
รถมา
Грузовик здесь!
ดึงมาดึงมา
Я готов.
ทหารเราสามารถข้ามฝั่งมาได้หมด แล้วทำการ
Готовы служить. Да.
เคลียร์พื้นที่ไปก่อนนะ
Иду! Да, так точно.
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ไป
Распоряжение? Да.
กระจายทัพออกไปครับ อ่านี่แหละ จุดนี้สามารถเคลียร์แล้วดีดี
Обнаружен противник!
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยทัพเสริมมาถึงแล้วทัพเสริมมาอ่านี่ ต้องแบบนี้ดิวะโอ้โห เค วี หนึ่งอย่างเงี้ยเออแคทิวชาอย่างเงี้ย มันต้องมีอยู่แล้วนะครับโซเวียตไม่มีได้ไงวะใช่ไหม ต้องมี
Готов выполнять приказ.
เจอหนึ่งนายมันซุ่มอยู่ในพุ่มไม้
Слушаю. Так точно.
ระวังนะ เขาจะเก็บเจ็บหนึ่ง
Пехота идет. Ожидаю приказов. Пехота идет.
ต้องจัดการมันก่อนนะพวกนี้
Пути. Пехота идет.
เข้าป่าไว้เข้าป่าไว้ เจอแล้วยิงเลย เยี่ยม
Готовы служить.
หมอคนเจ็บ หนึ่งไป
Жду приказа.
รถลากของเราโอ้โหสภาพสภาพไม่น่ารอดจริงๆสะพานควรสร้างได้นะครับแต่เหมือนสร้างไม่ได้วะ เออ ควรสร้างได้แบบหนักๆเลยอะ อ่ะขึ้นไป มันจะทุลักทุเลหน่อยๆนะถึงว่าทำไมให้ รถ supply รถไอ้ลากๆเนี่ยมาเยอะจังนะ ครับ
Ожидаю приказов.
ถึงว่าล่ะ ทางฝั่งนี้บ้างเป็นไง โอ้โห
Пехота идет!
โอ้โห
Пли по цели!
เอ้า
Убейте! Двигаюсь! Атакуем!
ตายซะ
Готовы служить!
เรียบร้อย
Пехота в пути!
เคลียร์พื้นที่ก่อนสิ
Пехота в пути!
มันควรจะสร้างได้เดี๋ยววะ
Нужны патроны, топливо, ремонт! Готовы служить!
จุดนี้ผ่านครับจุดนี้เคลียร์หมดเลย
Так точно!
แจมจริงๆจุดนี้น่าจะสามารถสร้างสะพานได้การสร้างสะพานเนี่ยก็ต้องกดที่รถซ่อมเราครับก็คือคันนี้แล้วก็กดสะพานนี้ครับกดตัว X เนี่ยมันก็จะพาเรามาที่จุดสร้างได้แต่อันนี้สร้างไม่ได้ครับไม่ขึ้นให้นะเออก็ นี่แหละครับ
Готовы служить!
เราต้องลากของออกมาก่อนเดี๋ยวผมขอลากของพวกนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับจมหลายคันมากเลยคุณผู้ชมฮะก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับขออนุญาตข้ามแล้วกันนะฮะมันนานจริงๆเอาละคุณผู้ชมครับผมก็ลากยานเกาะออกมาจากโคลนตมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมตรงจุดนี้มันคือเส้นทางที่ต้องผ่านไปนะครับขี้โคลนแบบนี้แต่เราก็สามารถผ่านมาได้นะครับผมมันเหมือนมันเลี่ยงไม่ได้ครับต้องเจออย่างนั้นก็ต้องลากนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยเริ่มจากกอง หนึ่ง
Есть раненые?
กองหนึ่งมาตรงฝั่งนี้ครับ
Ясно?
เจอไหมเนี่ยทหารราบเรียกวิ่งก่อนเลยปะ
Слушаю.
นำไปเลยนำยานเกาะไปเลย หวังว่าจะไม่เจออะไรนะครับถ้าเจอเนี่ยป่านนี้เราโดนแล้วแหละ เออว่ะเฮ้ยโล่งว่ะ เฮ้ย โล่งเฉยเลยครับ ยังไงเนี่ย ข้าศึกไปใสหมดว่ะ หายหมดเลยโอเคงั้นหายก็หายครับหายก็ดี เราทหารกองหนึ่งจุดนี้ประจำที่รอเอาไว้
Пехота идет!
เราจะเริ่มจากการบุกตรงจุดไหนก่อนดีวะเนี่ย จริงๆเราควรจะไปทางนี้ก่อนนะครับสำหรับกองสองนะครับแล้วก็ไปจบตรงจุดนี้สุดท้าย โอเคงั้นก็เอากองหนึ่งเนี่ยจอดแช่ไว้ก่อนแล้วกันเราจะขยับกองสองไว้สู้ครับ
Пехота идет! Ожидаю приказов.
กองสองน้ำนี้มันน้ำลึกปะวะ น่าจะไม่มั้งเป็นแค่น้ำขังนะครับ โอเคไปกองสอง ในน้ำลุยเลย เรามีรถลากอยู่อย่าไปกลัวนี่ เราเตรียมพร้อมมาดีจัดนะครับเออใช่ครับน้ำไม่ลึกมากเราสามารถฟันฝ่าไปได้
Жду распоряжений.
ใจเย็นนะพี่น้อง
Готовы служить.
ทหารราบกองสองโคตรเยอะเลยว่ะ กองสองทหารราบ
Пехота здесь.
ข้างหน้าเข้าประจำที่ไว้
Пехота идет.
เราควรจะแยกทหารราบออกจากพวกรถถังนะครับ
Слушаю. Пехота идет.
ผมต้องแบ่งกองใหม่แล้วว่ะ
Пехота здесь.
สำหรับกองสอง เนี่ยไม่งั้นมันจะปะปนกันเยอะ
Пехота идет.
เกินไปนะครับ
Пехота здесь. Готов.
เรียบร้อยแค่นี้เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ ที เอ็ม ซี ข้างหลังถอยไปก่อน <laughs> นี่จะขึ้นแนวหน้าอย่างเดียวเลย ม้าศึกโซเวียตครับ ที เอ็ม สี่ คันนี้ ลงไปก่อนเอาเป็นประมาณนี้กองสองจะกลายเป็นกองสามสำหรับทหารราบครับ ที่เหลือเป็นยานเกราะไปนะ ขึ้นแนวหน้า กระจายแนวรบไป ตามพวกตาม โอ้ยโอ้ยเจอเลยครับ นั่นไงนั่นไง เจอยิงเข้าสีข้างเครื่องแตกเลย ใส่มาเลยพวก แคทดูชาจุดนี้ถล่มไปเลย ไปแล้วแคทดูชาผมไปแล้ว บนเข้าอ่ะบนเข้า บนเข้าหลบก่อนหลบหลบ แตกหนึ่ง เราถูกล้อมโจมตีแล้ว ข้างบนข้างบนมายันเกาะรัวๆเลยครับ แต่ข้างๆนี่ข้าศึกเริ่มเจ๊งหมดแล้วเอาข้างๆจบก่อนกันวะ ข้างๆจบหมดแคทดูชาหยุดยิงก่อนนะ ทหารราบข้างบนพวก ฝั่งนี้ยันเกาะหันหน้าไป ข้าศึกแตกไป สองเอเดกันหนึ่งยันเกาะหนึ่งนี่ไง ไอ้แก๊งนี้เราตามหาอยู่นี่ว่าหันหน้าสู้หันหน้าสู้เราสู้ได้ครับ ไม่ต้องกลัวหันหน้าสู้เนี่ย <laughs> เกาะมันคนละเบอร์ ไหวเปล่าเรียบร้อย อ่าก็เราเสีย บี ที ไปแค่หนึ่งคันนะครับ นับ บี ที พอคนอื่นไม่นับ ไปค่อยๆไปนะ ยังมีอีกหนึ่งนะครับน่าจะเป็นปืนใหญ่ฝ่ายข้าศึกเขา หมอคนเจ็บ รักษาด่วนๆเลยหมอ หมอมีแค่หนึ่งคนเหรอเนี่ยจริงป่ะเฮ้ยจริงว่ะ โอ้โห โบเฟอร์ สี่สิบมิล เข้าไปฆ่ามันดิ ตายซะตายซะ หมอรักษาคนเจ็บเสร็จเรียบร้อยบริเวณจุดนี้ชาร์จต่อเข้าไป มาให้หมดพวก มันเป็นปืนต่อต้านเลยนี่หว่าเนี่ยทหารราบอะไรแห้งหมดเลยครับพี่แก เหลือแค่นี้จริงเหรอ เฮ้ย easy ไป <laughs> เออง่ายมากอะ เรียบร้อยครับเราสามารถเอาชนะตรงจุดนี้ได้ครับหมดแล้วก็ศึก แห้งหมดจด หมดเกลี้ยงเยยอุ้ยอุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ข้างบนหัวบนหัว ระวังนะ อันนี้ต้องยิงหลังมันครับพี่แก นานละอีกคนนึง เรียบร้อยแล้วก็ใช้ของนี่ต่อครับแต่จริงไม่ใช้หรอก เราเอาแค่เหรียญตาเพิ่มนะครับ รถลากผมมันไม่มีแล้วครับ เราคนขับเนี่ยออกหมดแล้วใครจะไปคิดว่าไอ้ตรงนี้มันจะเจอวะเนี่ย เรียบร้อยปะพวกเรา กลับแนวรบเดิมฝั่งนี้นะส่วนอันนี้เนี่ย เราก็จะเอาคนออกมาครับ เอาแค่ให้ตรงขีดขาวๆดาวเนี่ยมันขยับขึ้นมานิดนึงนะครับกองหนึ่งเนี่ยน่าระแวงมากนะเนี่ยในป่าเนี่ยน่าระแวงสุดๆแล้ว ทางฝั่งนี้รถ supply กระจายแนวรบไปพวก มี supply เติมให้ เค วี หน่อย เค วี นี่กินทรัพยากรหนักๆเลยครับ เค วี คันนี้เฮ้ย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 อะไรเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะ แจ็คพอตมาก แก๊งทหารราบทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เฮ้ย มันมาหาความตาย
Ожидаю приказа.
มารับความตายจากข้าไปซะ ตายตายตายหมดครับเรียบร้อยจบเกม
Двигаюсь!
จี จี ยังยังยังง่ายไป ง่ายไป
Пехота здесь!
ยันเกาะจะมา ยันเกาะจะมากองหนึ่ง รอรอหน่อยรอหน่อยกองหนึ่ง
Готов выполнять приказ.
มันต้องมาหาเราดิวะทหารราบ
Пулеметчик здесь.
กองสาม ทั้งหมด
Готовы служить.
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
Поживее!
กองหนึ่งเตรียมพร้อมเอาละเว้ยเอาละเว้ย
Стреляйте!
เร็วละเว้ยมันขยับไปขยับขึ้นบนพวกเราขยี้เลยขยี้ขยี้ประจันบานชาร์จชาร์จชาร์จ จากทุกทางจากทุกทาง ถล่มมันโลด
Поживее!
ยันเกาะเยอรมนีครับพวกมันสตุกสตุก สาม บี คนเจ็บเดี๋ยวค่อยชุบนะแป๊บหนึ่ง แล้วมันก็โดนเอาล้อมจนได้ครับนี่ อย่าคิดนะว่าเยอรมนีเนี่ยจะใช้ปฏิบัติการตอกลิฟต์ได้คนเดียวโซเวียตก็ทำได้เว้ย
Слушаю. Какие координаты?
<laughs> sniper ซิโมเนี่ยซิโมซิโม
Слушаю.
ใครซิโมดิ เอื้อกระเด็นถึงกับกรรมไปครับ อ้าวเวรกรรม เจ็ดสิบหกมิลผม โดนแรงระเบิดครับกระเด็นเลย เอาพวกเรา ขึ้นแนวหน้าต่อไปรู้สึกว่าหมอเรามีน้อยไปเนี่ย เรียบร้อยนะ จุดต่อไปครับเตรียมตัวพวกเรา เอาทหารราบเนี่ย ขึ้นไปก่อนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ทหารราบ รวมแก๊งกองหนึ่งด้วยมา คนเราโคตรเยอะ ศึกนี้คนเยอะมากทหารราบฝ่ายเราเยอะมากครับ
Пехота готова.
เยอะจนสะใจอะนะ
Винты у меня готовы.
นี่ดีวะต้องการแบบ นี้มานานแล้ว
Уже иду. Готовы служить.
Распоряжение.
ขึ้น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 หมอขึ้น
Бою готов.
ทุกคนขึ้น ไป
Готовы служить. Пехота готова.
คนเจ็บคนตายเยอะเป็นธรรมดาเลยครับแต่โซเวียตอ่ะ
Жду распоряжений.
มันไม่ต้อง เสียดายหรอกครับเรามีคนเยอะพอ
Пехота идет.
ต่อไปแคทดูชาแคทดูชาเราแก๊งปืนใหญ่เราจะทำการ
Пехота в пути. Распоряжение. Перемещаю орудие. Координаты.
ยิงถล่มปู พรมอัดไปกับ
Перемещаю орудие.
เค วี ด้วยนะ หลายก็บอกมากครับ ยันเกาะรอ support จากจุดนี้ก่อนเลย ดาวเราขึ้นสองดาว จุดนี้น่าจะเป็นสามดาวได้นะครับ
Давай же!
เตรียมพร้อม
Артиллерия готова!
ล็อกเป้าไว้แล้ว ถล่มปูพรมอัดมันเลย นั่นแหละ ไม่พบเจอการเคลื่อนไหว
Распоряжение.
ทหารราบลุย
Пехота в пути!
มันยิงออกมาหาเราอะ
Стреляйте!
มาใครเยอะกว่ากัน
Огонь!
อย่าไปกลัวมันพวกพวกเนี้ย
Атакуем!
เยี่ยม จริงๆทางขวาก็มีนี่หว่าเนี่ยป่าขวา ลุยยันเกาะตามตามโอ้
Пехота готова!
ระเบิดระเบิดระเบิด
Пехота здесь!
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดอันไป
Готов выполнять приказ!
<laughs> มัน
Атакуем!
ไม่แอบหลอยแล้วครับ ซ้ายขวาเลยว่ะ เอาแล้วทุกคนปิดเกมประจันบานเข้าไปครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งยานเกาะส่วนใหญ่ฝ่ายมันก็พังไปเยอะเลยครับ
Есть раненые?
เคลียร์เคลียร์เคลียร์พื้นที่ เข้าไปเคลียร์พื้นที่ไป
Двигаю орудие!
จบไหม อ๋อจบครับเป็นปืนใหญ่ฝ่ายเขาหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรเนี่ยโอ้โหถึงว่าเรามายิงแรงแรง
Пехота в пути!
แตกแตกสี่สิบมิลสุดท้าย เคลียร์ทหารราบด้วย
The enemies of Russia
เรียบร้อยครับเราสามารถชนะข้าศึกได้ในศึกนี้ Great job เลยครับสหาย
Comrades,
นี่แหละ
proud of you.
ได้สามดาวด้วยว่ะว้าว ศัตรูของรัสเซียจงพินาศไป <laughs> เออ โอเคภารกิจนี้มันนะครับมันมากคือของเล่นมันเยอะอะครับอ่ะไปครับผมก็จบแล้วเรียบร้อยครับสำหรับภารกิจนี้ศึกต่อไปครับเมนไฮม์ไลน์เราไปบุกเขาใช่ไหมเนี่ย น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ